วันนี้นะคะ ต้องบอกว่า คุณครูนิรันดร์ คุณครูนิรันดร์ไปขยับมาใกล้ๆผอ.สิคุณครูนิรันดร์ไปที่รามคำแหง 16 บางกะปินะคะ ไปทำไม ไปเพราะว่าคุณแม่พรพันธ์วงศ์มหาสิริกุล คุณแม่พรพันธ์วงศ์มหาสิริกุล อยู่รามคำแหงซอย 16 ให้คุณครูนิรันดร์ไปรับของ ซึ่ง ไม่เรียกว่าของบริจาคนะคะ เรียกว่าน้ำใจอันยิ่งใหญ่ไพศาลต่อนักฟุตบอลต่อนักฟุตบอลนะคะ ตั้งแต่เป๊ปซี่เลยทีเดียวเป๊ปซี่ ไม่ใช่จีโน่ เป๊ปซี่โจ โดโดเฟิร์สพีคกัน ก้องJR คิมหันดรีมเฟิร์สแล้วก็กัปปัน ทุกคนเนี่ยในเนี้ยเป็นตัวแทนเฉยๆนะคะเป็นตัวแทนอีก70คนทั้งหมด70คนจะได้ ของใช้ที่คุณครูนิรันดร์ไปรับมาจากคุณแม่พรพันธ์วงศ์มหาสิริกุลซอยรามคำแหง16ต้องบอกว่าอย่างนี้ว่า คุณแม่พรพันธ์แม่ผอ.และอาจารย์นิรันดร์กับอาจารย์กรีธาเราไม่เคยรู้จักกันมาก่อน ด้วยใจบุญกุศลมหาศาลของคุณแม่พรพันธ์วงศ์มหาสิริกุลเราจึงเห็นนักฟุตบอลยิ้มแย้มแจ่มใสสิลูก ยิ้มแย้มแจ่มใสขนาดนี้นะคะนี่เป็นตัวแทนของ70คนที่จะยังไม่เคยได้เลยกางเกงฝึกซ้อมของการเป็น นักฟุตบอลเป็น ประตูหรือโกที่เราเรียกสั้นๆแม่ผอ.ไม่มีปัญญานะ ต้องบอกว่าอย่างไม่มีความสามารถแต่คุณแม่ มือหนึ่งแบรนด์เนมมือหนึ่งแบรนด์เนมหมดเลยนะคะเนี่ย คุณครูนิรันดร์ไปรับมา รับน้ำใจอันยิ่งใหญ่ไพศาลสู่สถานศึกษาแห่งนี้ เด็กนักกีฬา70คนจะได้ใช้ คุณแม่ก็จะได้บุญมหาศาลเย็นนี้จะให้โค้ชสวดมนต์ เพื่อขอบุญบารมีที่ยิ่งใหญ่ไพศาลนะคะให้กับคุณแม่พรพันธ์วงศ์มหาสิริกุลและทุกคนนะคะไม่ว่าจะเป็นท่านรองแต้มหัวหน้าฝ่ายธุรการครูอบหัวหน้าไฟฟ้าฝ่ายอาคารสถานที่คนนั้นทั้งเป็นโค้ชและเป็นครูก็คือคุณครูชินรงค์และก็คุณครูนิรันดร์เป็นคนที่นำพามาจากกรุงเทพมหานครนะคะใส่รถโรงเรียนมา สิ่งเหล่านี้เราจะไม่ลืมคุณแม่พรพันธ์และครอบครัว และตระกูลวงมหาสิริกุลไปตลอดชีวิตค่ะ ถือว่าเป็นหนี้บุญคุณ แค่ข้าวคำน้ำขันก็ยังเป็นหนี้บุญคุณเลย แต่นี่ของแบรนด์เนมทั้งนั้น แล้วเราจะจำไว้ตลอดชีวิต เรามอบอาจารย์นิรันดร์มอบทีวีให้กับท่านรองนะคะ จับหัวหน้าฝ่ายธุรการจับนะคะ อาจารย์นิรันดร์ผู้นำพาจับนะคะโอ้ยน่ารักที่สุด ไม่มีภาพใดที่น่ารักขนาดนี้มาก่อน เราซึ้งน้ำใจของสาวบางกอกที่ไม่ลืมขบวนการครูบ้านนอกเช่นเรานะคะ ขอให้ลูกๆทุกคน 1 2 3 ขอบคุณพร้อมๆกันคุณครูด้วย